大家好，今天我们来学习中国传统艺术。สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เรามาเรียนรู้ศิลปะวัฒนธรรมจีนกับเหอเหล่าซือกันนะคะ ในชื่อตอน ดนตรีพื้นบ้านของจีน หรือหมินเย่ ก่อนอื่นเหล่าซืออยากให้ทุกคนรู้จักคำว่า 中国传统艺术 ซึ่งแปลว่า ศิลปะที่สืบทอดกันมาแต่โบราณของประเทศจีนค่ะ ชนชาติจีนเป็นชนชาติที่เก่าแก่มากชนชาติหนึ่งเลย ดังนั้นจึงมีศิลปะทางวัฒนธรรมอันลึกซึ้งมากมายตั้งแต่สมัยอดีต ทั้งปัญญาชนและผู้คนเนี่ยล้วนสามารถดื่มด่ำกับอรรถรสของศิลปะเหล่านี้ได้ทั้งสิ้นเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการแสดงที่มีชื่อเสียงถ่ายทอดเอกลักษณ์ความเป็นประเทศจีน หรือเครื่องดนตรีพื้นเมืองที่มีเสียงสูงต่ำสร้างความประทับใจแก่ผู้ฟัง และยังมีภาพวาดที่ถ่ายทอดความเป็นธรรมชาติของประเทศจีนออกมา และก็มีการเขียนพู่กันจีนที่เป็นศิลปะขั้นสูงทรงคุณค่า ศิลปะเหล่านี้นะคะ แสดงถึงภูมิปัญญาอันชาญฉลาดของคนจีนได้เป็นอย่างดี และเป็นที่ยอมรับกันทั่วโลกเลยค่ะ 中国民乐具有浓郁的民族特色，是中华文化宝库中的大瑰宝。ดนตรีพื้นบ้านนั้นมีลักษณะเด่นของชนชาติจีนอยู่ ถือเป็นมรดกล้ำค่าอย่างหนึ่งของคลังวัฒนธรรมจีน 中国在原始社会时就已经有了乐器。中国民族乐器种类繁多，可分为吹、拉、弹、打四大类。ประเทศจีนมีเครื่องดนตรีมาตั้งแต่สมัยสังคมดึกดำบรรพ์ค่ะ เครื่องดนตรีพื้นเมืองของจีนมีหลายประเภท สามารถแบ่งได้ออกเป็นสี่ประเภทใหญ่ๆ คือ เครื่องเป่า เครื่องสี เครื่องดีด และเครื่องตีค่ะ 吹的有笛子、箫、唢呐等，拉的有二胡、京胡、板胡等，弹的有古筝、古琴、琵琶等，打的有锣、鼓等。เครื่องเป่า ได้แก่ ขลุ่ย ปี่ ขลุ่ยส่วนหน้า เป็นต้น เครื่องสี ได้แก่ ซอสองสาย ซอปักกิ่ง ซอป่านหู เป็นต้น เครื่องดีดมี กู่เจิง กู่ฉิน หรือขิมโบราณ และผีผา เป็นต้น เครื่องตีมี ฆ้อง กลอง เป็นต้นค่ะ ทุกคนคะ เรามารับชมรับฟังการบรรเลงเพลงจีนโดยใช้เครื่องดนตรีพื้นบ้านของจีนกันนะคะ